สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่
ค่ะ
ครับผมสวัสดี
ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีแม่พันธุ์นะครับผมเป็นไงครับแม่เมื่อก่อนเห็นเมื่อก่อนได้ยินเขาถูกกันเยอะเลยใช่ไหมแม่
ค่ะ
โอ้โหคนเข้ามาสะเดาะเคราะห์เต็มๆเลยสาม
โอ
อืม
ตัว
้
87เนาะค่ะแม่
ถูก
เขามองเห็นเป็น687
ตัวไหนนะแม่
แต่แม่ว่ามันมีหางอีกนิดนึงก็เลยตีเป็นสอง
อ๋อเขาเห็นเป็นตัวไหนแม่
อืม
เขาเห็นเป็น687
687
687ถูกสามตัวตรงเลย
อ๋อ
อืมค่ะ
วันนั้นมาสองคนเขาก็ได้ทั้งคู่นั่นแหละ
อืม ครับโอ้
แต่เขาซื้อแค่
ไม่เยอะอย่างนี้เนาะค่ะเนาะ
20 สามตัว20แต่ล่างซื้อเยอะอยู่
อืม
ค่ะ
เขาได้687แต่คุณแม่มาบอก287
ก็มันมีหางออกนิดนึงแม่ก็เลยตีเป็นสอง
อืม
โอ้ย
เสียดาย
เสียดายเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
แต่ถูกที่ตัดซื้อเอานั่นแหละก็ถูกอยู่แต่ถูกไม่เยอะ
อืมแม่ตัด เออครับก็ถือว่าของแม่ถ้าตัดนี่ก็จะได้อยู่7887เนาะแม่เนาะ
จ้ะ ก็เลขหางเดียวเองเนาะขันน้ำมนต์อ่ะ
อืม ครับคนบ้านไหนแม่
มันบ้านสี่เหลี่ยม
คนบ้านสี่เหลี่ยมอืมครับ จำได้เลยพ่อไปถ่ายแม่อยู่นาเนาะแม่เนาะถ่ายแม่อยู่นาของแม่นะครับอยู่กระท่อมเนาะแม่บอกเลยเลขขันน้ำมนต์287
จ้ะ
อืมค่ะ
ถูก87อยู่แต่ว่าคนที่เขามาได้สามตัวใช่ไหมแม่
ก็ได้สามตัวก็เห็นว่าเป็นหกหางมันออกนิดเดียวก็เลยตีเป็นหกเพราะว่า
อื มอาจารย์น้อยเป็นคนทำใช่ไหม
ใช่เขาตีเป็น987แล้วก็687
อืม
ค่ะ
แม่ก็เลยว่ามันมีหางก็เลยเอาสองซะ
ครับ เออ
เลยได้แค่สองตัว
ครับก็เลยก็คือว่านี่เราเป็นที่ดวงเป็นที่บุญเรายังไม่ถึงเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เป็นที่ดวงเรายังไม่ขึ้น
อืม
โชคไผโชคมันเพิ่นว่า
เออดวงไผดวงมันโชคใครโชคมันอืมเขาดวงดีเขาเลยไปได้สามตัวเนาะแม่เนาะเขาถูกเยอะไหมแม่
ใช่ดวงใครดวงมัน จ้า สองตัวแกไม่กล้าลงทุนเยอะหรอกแกถูกสองตัวนั่นก็
เยอะ
เท่าไหร่เนาะไม่ได้ถามกันแต่สองสามตัวนั้นก็ได้20
อืม อ๋อสามตัวตรงเลยเนาะแม่เนาะ
จ้ะสามตัวตรงเลยก็ได้
เออตรงก็จะได้หลายบาทอยู่ตรงเนาะแม่เนาะอืมเนาะ ก็ อาจารย์น้อยนั่นโทรติดต่ออยู่เมื่อกี้แต่โทรไม่ติดว่าจะให้แกพูดให้ฟังเงี้ยแม่
แกก็งานเยอะเหมือนกันนั่นแหละรายนั้น
ค่ะ
อืม
น่ะ
ครับ
งานเยอะไม่ค่อยมีเวลาว่าง
ครับ อืมส่วนใหญ่เนี่ยเวลาอาจารย์น้อยทำขันน้ำมนต์เสริมดวงนี่มันออกบ่อยไหมแม่
ออกไปจัง
ออกประจำ
ก็ตอนนั้นที่ทำ563นะ
อืม เออ
ก็น้ำมนต์เสริมดวงนี่แหละ
โอ้ครับ
อีกคนก็ไปตีสองเหมือนแม่นั่นแหละ
เออ
อีกคนก็ตีเป็นห้ากับสองเขาก็ได้ไป
ครับ อืมถ้าเกิดมันอยู่ที่การตีของขันน้ำมนต์เลยบางทีเขาท่านอาจจะบังนิดนึงก็เลยตีไม่ถูก
มันต้องตีสองทาง
อืมครับ อืมถ้าตีเยอะมันก็จะหลายตัวเนาะแม่เนาะ
จ้าก็บอกไปหลายตัวก็
อืม
มันก็เยอะเนาะตัวเลขมันก็เยอะ
อืม ครับ แล้วก็ความฝันของคุณแม่ก็แม่นเหมือนกันเนาะแม่เนาะงวดนั้นได้ทั้งบนทั้งล่างเลย
วันเมื่อกี้นี่ก็ ถ้าจะตีเอามันก็ แต่ว่ามันขึ้นแต้มหนึ่งเนาะ
ครับ
ตีเอา37
ครับ
เป็น36 มันออก 36ก็เลขเก่า
อืมออก 36 อืม
ถ้าไม่ใช่เลขเก่าก็จะตีเอาอยู่
ครับ อืมทีนี้ของงวดนี้นี่คุณแม่มีความฝันหรือยังครับแม่
แม่ว่ามันจะมา28
แม่ว่ามันจะมา28โอ้เป็นยังไงแม่ไอ้เลข28ทำไมแม่ถึงคิดว่ามันจะมา
ก็ฝันเห็นแต่ตัวเก่าที่เราปล่อยคลิปไป
อื
ว่าก่อนนะ
ม ครับ
แม่ฝันว่าเราได้นั่งคุยกันตัวนั้นแหละ คือคิดว่า28มันยังไม่ออกเขาว่างี้
เออ
28ยังไม่ออก
แล้วนั่งคุยกับใครแม่
นั่งคุยกับยาย
เออ
ยายเจ้าที่นี่
ยายเจ้าที่อืม
28ก็201
อ๋อคุยยังไงยายก่อนคุยยังไงครับแม่ขออนุญาต
ว่า ม
ถามั
นยังไม่ออก280ก็201จะว่างี้
มันยังไม่ออก
ยังไม่ออก
อืม
คือว่า แม่ก็ว่าให้มันออกมั้งออกงวดนี้ดีเนาะยายให้เอาออกงวดนี้เถอะ
เออ
แม่ก็ขอเขา
เออ
แกก็เงียบ
อื
อันนี้ตั้งแต่ฝันตั้งแต่ก่อนไหว้ครูแม่นบ่คะแม่
มครับ
ตอน28ที่เราปล่อยงวดที่แล้วน่ะอ๋อ
อ๋ออันนี้ฝันอันใหม่ใช่ไหมแม่
อันนี้ฝันเมื่อคืน
โอ้ฝันเมื่อคืน ครับ
ที่เขาปิดเครื่อง งานศพนี่แหละฝันตอนนั้น
เออ
5-6 ทุ่ม
อืม
ประมาณ ก็ปิดเครื่องไฟก็เลยเคลิ้มหลับไป
อืม
ตอนเขาเปิดเครื่องไฟหลับไม่ได้หรอกเสียงมันดัง
ครับ อืม
ทีนี้แม่ว่าทำไมมันยังไม่ออกก็ปล่อยให้มันออกเป็นไรแม่ก็ว่างี้เขาแกก็เงียบแกก็นั่งเฉย
เออ อืม
แกก็ไม่พูดอะไรต่อนะ
เออ ก็คือนั่งคุยกันเหมือนเราคุยกันอย่างงี้เลยใช่ไหมแม่
จะนั่ง คุยกันอย่างนั้นแหละ
อ๋อ
จะนั่งเคี้ยวมาแกก็คุยไปคุยไป
ครับ อืม
เพราะว่า28มันยังไม่ออกเด้
เออ
ว่างี้
ครับ
201มันก็ยังไม่ออกดี
เออ
เอ้าก็ให้มันออกสิแม่ก็เลยว่างี้ให้มันออกงวดนี้เด้อยายเด้อว่างี้
เออ อืมพูดเป็นภาษา
ก็ แกพูดอย่างนี้แหละ
โคราชเนาะแม่เนาะยังไม่ออกดีงี้เนาะ
จ้ะ มันออกเด้แกจะพูดภาษา
เออ ครับ
เหมือนไทยโคราชนั่นแหละ
อืมครับแล้ว
28กับ201ใช่ไหมคะแม่
จ้ะ
อืมครับฝันแปลกๆเนาะแม่เนาะปกติแม่เคยฝันอย่างงี้ไหมแม่
ก็ฝันตอนงวดที่แกมาบอกตอนก่อน คืนที่จะลำ
อืมอัน
แกก็พูดอย่างนี้แหละ
ที่ถูกทั้งบนทั้งล่างใช่ไหมแม่
จ้ะ
งวดนั้นน่ะ
แต่งวดนี้ไม่รู้จะยังไงเด้อ
อืมถูกตัวไหน ครับ
ค่ะเป็น
ก็ความฝันเนาะ
ความฝันเนาะค่ะเนาะ
อืม อืมแต่
เป็นแนวทางเนาะค่ะแม่
ก็อยากให้ออกนั่นแหละ
ครับ ครับแต่ว่าแม่นี่รู้สึกจะฝันเกี่ยวกับยายบ่อย ยายนี่ชอบมาเข้าฝันบอกแม่เนาะ
ยายเจ้าที่นี่แหละ
อืมครับ เป็นยังไงแม่ในรูปลักษณะของยายเนี่ยหน้าตาเป็นไงแม่พอจำได้ไหมครับ
หน้าตาแกดีอวบอิ่ม
อืม
หน้าตาแกกลมๆอวบอิ่มสวยอยู่แต่ก็มีอายุแล้วเนาะ
คน อ๋อครับ
แต่คราวนี้ไม่ฝันเห็นแม่การ
อืม
เห็นแต่ยายคนเดียว
อ๋อครับแล้วแม่กายนี่คือใครแม่
แม่การแม่ครู
อ๋อแม่การแม่การ
แม่การ
แม่การแม่ครูการ
อืมแม่ครูการ
เขาเรียกสั้นๆอย่างนั้นแหละแต่ชื่อจริงแกยังไงไม่รู้
อืม ครับ
<laughs> ถามลูกน้อย
แก
แม่ก็จำชื่อจริงแกไม่ได้
อืม
แกยังมีชีวิตอยู่ไหมคะแม่
ก็นั่นไงรูปที่ตั้งอยู่หน้าหิ้งน่ะก็เสียตอนนั้นน่ะ
อ๋อ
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 ตอนไหนนะเกี่ยวข้าวเสร็จหรือเปล่าตอนนั้นน่ะ
อืมค่ะ
ครับ อืมก็คือว่าหลักๆที่คุณแม่ฝันเห็นจะฝันเห็นแม่การกับ
นี่
ยะแม่กับ
ยายเจ้าที่
ยายเจ้าที่อืมแต่ว่าที่ฝันล่าสุดนี่ฝันเห็นยายเจ้าที่
จ้ะ
อืมครับแล้วรอบก่อนที่มากระซิบเนี่ยใครเป็นคนกระซิบยายแม่
ยายนี่แหละ ยายเจ้าที่เนี่ยเจ้าที่เรานี่ตั้งศาลพระภูมิเนี่ย
ยายเจ้าที่ อ๋อ ครับ ที่กระซิบงวดนั้น63แล้วมันออก63บนเนาะใช่ไหมแม่
โอ้ 36
เออออก36
แล้วก็มาวนออก36อีก
อืมค่ะ
อืม
ตอนนั้นออกตัวกลับเนาะ63
อืม ครับ
32
ครับ
อืมกัดกันดีเลย
อย่ากัดกัน
โอ้ ยเนาะ
เออ
หมาหน่อยบ่แม่
เขาอิจฉากัน
<laughs>
อืม
อ๋อ
หลายตัวเนาะค่ะแม่อยู่นี่
เออ
อย่างนั้นแหละ
แม่เลี้ยงสุนัขหลายตัวไหมแม่ทั้งสุนัขทั้งก็แมวเนาะแม่เนาะ
เขามาอยู่ด้วยแม่ก็สงสารก็
อืม
อืม
เลยให้ข้าวให้น้ำไป
เขามาขอข้าวกิน
แบบว่าหมาจรมาคลอดไว้จั่งซี้บ่ค่ะแม่
เขามาคลอดใต้ยุ้งข้าวน่ะ
เออ
อืมบ่เลี้ยงก็เลยโตนมันเนาะ
เออ
ว่าเลี้ยงก็สงสารก็ดูสิ
เออดู
อืม
ตาแววๆอยู่
กัดกันทำไมล่ะลูก
แม่เลี้ยงอ้วนตับเลยนะครับท่านผู้ชม
กัดเขาหรือเขากัด อืม
แม่ในเลี้ยงอ้วนมากเลยเดี๋ยวจะนี่เดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูอยู่ อ้วนมากเดินจนไปไหนไม่รอดแล้ว อืม
อีกตัวนั้นน่ะเขาขี้อิจฉา ก็เห็นใครอุ้มตัวนั้นไม่ได้หรอก
ตาเป๋วเลยจ้ะ
อื
เขาอิจฉาแล้วก็ไล่กัดแต่ตัวเตี้ยๆดำๆนั่นน่ะ
ม น้อยใจอย่างงี้เหรอ
น้อยใจมีใครอุ้มเขา
อืมครับ
ก็ไม่สบายใครก็จะอุ้มเนาะ
เนาะ อืม
ไม่อยากจะทำแรงอ่ะเขาไม่สบายยังไม่หายเลยนั่นน่ะ
ครับ อืม ครับครับแม่ก็พูดถึงก็เสียดายเลข687เนาะแม่เนาะ เออเสียดายอยู่เนาะแม่
อืม
ไอ้แม่ก็ไม่ได้โทรถามกันให้รู้เรื่องวันออกด้วยแหละแม่ก็ว่าสง
สามตัวตรงๆครับ
พอเลขออกเขาโทรมาบอกโอ้ยฉันได้20นะแม่แม่ไม่ได้แม่ได้แต่2
ก็เลยเข้าใจ เออ
ค่ะ
ตัว
เออ
ก็เลยว่าโอ้นอ บุญวาสนาคนเราเนาะ
อืม
นั่นเอาอีกแล้ว
<laughs> บุญวาสนาคนเราดวงยังไม่ถึงเนาะแม่เนาะ
ดวงยังไม่ได้
อืม
ยังไม่ขึ้น
ครับผมเนาะ
ก็ไม่เป็นไรก็ให้
ถ้างั้น
FC ก็ได้มั่งให้ลูกศิษย์ลูกหาก็ได้ก็ดีใจแล้วแหละ
ครับผมเนาะให้มีโชคมีลาภด้วยกันแค่นี้ก็ดีใจแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ถ้างั้นยังไงก็ขอขอบคุณคุณแม่มากๆสำหรับแนวทางนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ